ไปไหนโอเค
ซ้ายครับ เย้ วันนี้ มีโอกาสได้มานะครับ วันนี้ก็อาจารย์ อาจารย์ที่สอนนะครับ มีพี่เจ้าหน้าที่นะครับ สวัสดีครับ
ขนาดใหญ่แต่ละแถบนั้นจะครอบคลุมพื้นที่กว้างกว่าปกติ
อ่า จะเห็นว่าใช้เกียงหวีแล้ว วิธีการปาดวิธีการใช้ก็ก็ยังสำคัญอยู่เนาะถ้าเกิดว่าอย่างที่เห็นเลยถ้าใช้เกียงหวีไปแล้วเนี่ย
ก็วันนี้บังเอิญว่ามีทางจระเข้
ปาด ยัง
ครับ
บริษัท
เกิดปัญหาอยู่
จระเข้จำกัดเข้ามาอบรมให้น้องๆพอดีเลย
ครับอันนี้ก็จะเป็น
ครับ <laughs>
ก็เลยได้มา ได้มาถ่ายคลิปตรงนี้เลย
ดู ดูร่วม
จะมีทั้งหมดอยู่ห้าฐาน
พอเราพูดถึงปูน
โอ้ครับ
โอเคอันนี้ฐานที่
กาว ครับ
อันนี้ฐานสุดท้ายแล้ว
ที่เห็นเลยอยู่ในตรงนี้เลยนะครับเรียงตามคุณภาพ
อ๋อครับ โอ้โห
เกี่ยวกับ
เลยนะครับ
ผลิตภัณฑ์ปูนกาวซีเมนต์
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้อง
ที่จะอธิบายและได้
น้องๆนี่ปีไหนแล้วครับอาจารย์
ๆนี้ปีสอง
ปีสอง
โดยปกติแล้ว
ปีสอง
อ๋อ
อันนี้จะมีอยู่
เรื่องงานบ้านทั่วไปนะครับ
สามสาขาก็คือมี
ครับ
วิศวกรรมโยธาของเราแล้วก็โยธาสำรวจ
ครับ
แล้วก็ปวสโยธา
อ๋อครับ
โอเคเดี๋ยวจะรีบพาไปดูเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน
อ๋อได้ครับ
อาจจะโอเค
โอเคต่อเลยครับอาจารย์ไปเลย
ครับโอเค ฐานที่สอง
อ่
เสร็จแล้ว
นะครับ
าครับ
ผลิตภัณฑ์กันซึม
เป็นฐานที่สอง
ดาดฟ้าหลังคาสำเร็จรูปนะ
อ่
ซึ่งจะ
ครับ
า
อ่า
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอ่า
เปิดถังมาแล้วใช้ได้เลยนะครับ
waterproof
อ่าครับ
อ่าต้องตั้งใจเรียนนะอาจารย์มาแล้ว
<laughs>
ตัวนี้จะจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่กันซึม
ครับ อ่า
การเตรียมพื้นผิวที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในขั้นตอนของการทำกันซึมเพราะอะไร
อันนี้จะเป็นของปวส
ความสะอาดฝุ่นพวก
น้องๆปวส
จากหนอง
นี้มันจะแรง
นะครับ
ระเวียงเรา
ที่เกาะทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ปวสจากหนองระเวียง
พื้นผิวต้องแห้ง
อันนี้จะ
อ่า
นะครับ
เป็น น้องๆปีสาม
ปีสามแล้ว
ปีสาม โอเคเดี๋ยวข้าม ข้ามไปที่ตึกใหม่ ไม่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้เคยเรียนหรือเปล่า
ไม่ทันครับไม่ทันครับ
<laughs> ไม่น่าทันตึกใหม่
ไม่ทัน ตึกใหม่
อันนี้เป็นตึกปฏิบัติการ
โอ้
ตึกปฏิบัติการ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องแลบข้างล่างด้วย
ครับโอ้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย
อันนี้ จะเป็นห้องที่เด็กๆสามารถทำงาน
ครับ
แล้วก็ทำกันได้หรือนอนได้เลย
โอ้ให้มีห้องพักผ่อนให้เลย
ห้องนี้ ห้องพักผ่อนให้เลย
โอ้เป็น ดีมากเลยครับ
ก็จะประมาณนี้แต่ว่า พวกเครื่องนอนจะเก็บไว้ด้านหลังก่อน
โอ้ สมัยผมนี่ไม่มีแบบนี้นะครับ
ไม่มีไม่มี
<laughs> สมัยผมนี่ได้กลับไปนอนหอนี่ครับ มีมุมพักผ่อนให้
อ่ามีห้องพักผ่อน
ทำการบงการบ้านอยู่ได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นฐานที่เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์สี
อ่าครับ
ก็จะมี นี่ก็โยธาที่อยู่หนองระเวียง
ครับ
อันนั้นก็เป็นรุ่นน้องเราอันนั้นปีประมาณปีสี่
ครับ
นี่ตัวแสบ
อ่า <laughs>
อันนี้ อันนี้จะเป็นห้องเรียน จะมีอยู่ทั้งหมดสองชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกห้อง
ว้าว
ห้องเรียนก็จะหน้าตาประมาณนี้
โอ
ห้องเรียนให้ม่
ดีมากเลยครับ <laughs> โอ้โอ้สุดยอดเลยครับ
<laughs> โอเค
สวยงาม
เมื่อก่อนน่าจะเป็น
สวยงาม เรียนอยู่ตึก
น่าจะเป็นอาคารประลองที่เราเรียน
อ๋อครับ
อันนี้จะเป็น smart classroom จะมีจอใหญ่
โอ้
อันนี้ ถ้าจะจำได้คืออาคารประลองชั้นหนึ่งย้ายขึ้นมาตรงนี้
ครับ อ่าย้ายขึ้นมาครับ
ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
อุปกรณ์มาสู่แลบน้ำนะครับ
อ่าแลบน้ำ
มีห้องน้ำห้องน้ำอะไรพร้อมครับพร้อมสับเรียบร้อยเลย ทันสมัยโอ้ดูดีครับดูดีให้ลงไปดูพวกเครื่อง ยู พี เอ็ม ข้างล่าง
อันนี้ก็เป็นโรงฝึกงาน
โอ้งานไม้ไหมครับ
เวลานักศึกษาสี่ปีที่จบจากม หก หรือปวชจะต้องมาฝึกฝึกงานตรงนี้ก่อนนี่อาจารย์จิรศักดิ์น่าจะจำได้
อ่าครับ ฝึกงานไม้ก่อน อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
จารย์ตูบ อันนี้ก็ฝึกงาน
ครับ โอ้ฝึกชงฝึกเชื่อมเหล็กนะครับ
เชื่อม
เจียเหล็ก
เชื่อมโชว์หน่อยเชื่อมโชว์หน่อย
<laughs> เอาละครับเอาแล้ว นี่ดูครับดูมีฝึก
อันนี้จะเป็นอาจารย์จิรศักดิ์รับผิดชอบที่แลบนี้
ครับ อืม
แล้วก็นักศึกษาหญิงจะเยอะมากช่วงนี้
อ๋อครับ
แต่ก็ต้องเป็นงานทุกคน
แม่สุดยอดเลย โอ้ดูครับดูลายเชื่อมอ่าสวยงามครับแต่ขาดไปนิดนึงนะครับ เก่งครับเก่งอย่าหาผมแล้วตอนนี้ผมไม่ทำแล้ว อ่า ตัดลงตัดเหล็กอ่าตัดเหล็กอ่า
โอ้ไอ
อันนี้จะเป็นห้องประลอง
อ่า
ที่เป็นห้องทดสอบ
คอนกรีตใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนถ้าทดสอบวัสดุพวกดึงเหล็กพวกอะไรพวก
ครับ
จะได้เครื่องใหม่มาเครื่องหนึ่งคือตรงนู้น
เครื่องดึงเหล็ก เครื่องเก่านะครับ
อันนี้เครื่องเก่า
อ่านี่เครื่องบีบคอนกรีต
ใช่
นะครับ
ก็ได้เครื่องใหม่ปีนี้แหละเพิ่งเพิ่งติดตั้ง
โอ้ เครื่องใหม่ของของยี่ห้ออะไรครับอาจารย์
ตัวนี้ใช่ของจีน
<laughs> เหมือนกันครับเหมือนกัน นี่ครับมีเครื่องดึงเหล็กของพี่เจษ
แต่มันมันจะใหม่แล้วก็อยากคือที่นี่เด็กจะทำวิจัยเยอะแล้วก็อยากได้แบบ capacity ต่ำๆไม่ต้องไม่ต้องเยอะมาก
ครับ แหมครับโอ้ดีมากเลย
อันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นเครื่องเอาไว้เฉพาะวิจัยแล้วก็หารายได้เข้ามหาลัย
ครับ ครับ
เข้าสาขา
ครับ
ตัวนี้จะไว้กด mortar นี่ตัวใหม่
ครับ ผมมี test mortar ด้วยเหรอครับ
<laughs>
โอ้ทุกละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆ
แล้วก็แลบสุดท้ายเดี๋ยวไปดูแลบคอนกรีต
วันนี้นี่มาแบบปุบปับนะครับ วันนี้ไม่มีสคริปต์เลย
ก็คือประลองเก่าย้ายมานี่หมดเลย
อ่าครับ
แล้วก็ถ้าใครจะทดสอบมอกที่นี่เป็นศูนย์ทดสอบย่อย
นะครับ
ของภาคอีสาน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมาเป็นห้องปฏิบัติการประลองกำลังคอนกรีตสาธารณโยธาเป็นหน่วยทดสอบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมตามมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับนี่ครับมอกนะครับมกห้าสิบแปดร้อยยี่สิบแปดห้าเจ็ดหกแปดสองแปดครับที่นี่รับทดสอบออกผลเลยนะครับ
ห้องพวกนี้ก็ แต่ก่อนก็เป็นห้องเรียนนะครับชั้นหนึ่ง
อันนี้เมื่อก่อนชั้นหนึ่งเป็นห้องเรียนแต่ตอนนี้เป็นห้องกิจกรรมเดี๋ยวชม
อ๋อเป็นห้องกิจกรรม
ห้องกิจกรรมก็จะมีพวกสวัสดีครับพี่พวกโซฟาอะไรจัดให้นักศึกษามานั่ง
โอ้ดีมากเลยครับ <laughs> พื้นที่เยอะมากเลย
<laughs> สามารถที่จะพักผ่อนก็ได้แล้วก็ติวหนังสือก็ได้นี่อีกห้องหนึ่ง
นี่ครับอะไรสำหรับใช้เรียนใช้ติวโอ้ดีมากเลยครับดีมากเลย
อันนี้ ฐานสุดท้ายคือเป็นห้องคอนกรีต
คอนกรีตครับ
ใช่ อันนี้ก็กำลังอบรมอยู่เหมือนกัน เป็นฐานสุดท้าย ก็คือเป็นนักศึกษาจาก หนองระเวียงมาร่วม
คุ้นพี่มากเลย
อ๋อเดี๋ยวเขา
ผมว่าผมเคยทำงานกับพี่นะ
ใช่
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 สีพยาก่อสร้าง
เห็นไหมครับโลกกลมมากเลย
<laughs> ตรงมาก
ก็เป็นวิทยากรพิเศษนะครับพิเศษสุดๆจริงๆ
บังเอิญ <laughs>
พ่อว่า พ่อครับ
<laughs> หน้าตาตั้งใจเรียนทุกคนนะครับยกเว้นผมนะครับ และ <laughs> ที่สำคัญนะครับมีการปลูกหญ้าโชว์บนหลังคานะครับ เอาไม่ใช่วัชพืช
ตอนนี้ มันจะมีพวกมาตรฐาน เอ ที่ออกทั่ว
ใช่
อันนี้คือแลบซอยนะครับ
ประเทศไทย
โอเค
แลบซอยที่ พวกเราเคยเรียนแล้วก็ เกือบติดเอฟกันหลายคนนะครับ ห้องแลบ ก็ยังดู ขลัง ดูมีมนต์ขลังอยู่ครับ นี่ครับ
นี่เป็นตัวใหม่ที่เราได้มา
ครับผม
ปีนี้งบประมาณก็คือเป็น Compression Testing Machine
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้าพัน ตัวนี้เป็น สองพัน สองพัน
อ่า
กิโลนิวตันแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน กิโลนิวตันเป็น ยู ที เอ็ม
ครับ เราใช้เวลาหล่อกี่ชั่วโมงครับอันนี้
อันนี้ทำไปสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเรามาทดสอบกันว่ามันจะรับ
ของไปสิบ
กำลังอัด
กำลังอาจได้มาก
ได้เท่าไหร่
เป็นซีเมนต์พิเศษ
ครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นนะ
อ่าครับ โอ้โห
โอ้ระเบิดก่อน
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้อยู่ที่
สี่ร้อย ประมาณครับ
ประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยนิวตันแล้วลองหาได้ที่
สี่ร้อย อ่าสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยกิโลนิวตันแปลงเป็นกิโลกรัมคูณพันหาร เก้าจุดแปดหนึ่ง แล้วหารด้วย area คูณพันหาร เก้าจุดแปดหนึ่ง
ครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาเยี่ยมอีกครั้งนะครับ อาจารย์อ๋องก็ใจดี อยากอยู่เป็นวิทยากรให้เรา แต่ว่าแกก็ชวนให้ผมอยู่จนจบงานนะครับแต่มีธุระ ต้องเดินทางกลับแล้ว แต่จะถ่ายเก็บตกบรรยากาศรอบๆให้ชมกันอีกนะครับ